สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูตาลในรายวิชาคอมพิวเตอร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้งานโปรแกรม PowerPoint เบื้องต้นนะคะ ซึ่งก่อนที่นักเรียนทุกคนจะได้เข้าสู่การลงมือปฏิบัติ หรือการเข้าไปใช้งานโปรแกรมนั้น นักเรียนทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าในแต่ละส่วนประกอบของโปรแกรมนั้นมีอะไรบ้าง และในแต่ละส่วนประกอบนั้นจะมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างนะคะ พร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่ 1 แถบเครื่องมือด่วน แถบเครื่องมือด่วนมีหน้าที่ในการเก็บรวบรวมคำสั่งที่เราจะใช้งานบ่อยๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้เราในการเรียกใช้งาน ส่วนประกอบที่ 2 ปุ่มควบคุมหน้าต่างโปรแกรม มีหน้าที่ในการย่อขยายและปิดโปรแกรม ส่วนประกอบที่ 3 ปุ่มไฟล์ ปุ่มไฟล์มีหน้าที่ในการรวบรวมคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับไฟล์เอกสาร เช่น การสร้างเอกสารใหม่ การบันทึก และการเรียกเปิดไฟล์ ส่วนประกอบที่ 4 แถบริบบอน แถบริบบอนมีหน้าที่ในการรวบรวมเครื่องมือหรือคำสั่งต่างๆของโปรแกรม ส่วนประกอบที่ 5 แถบนำทาง แถบนำทางจะแสดงสไลด์ขนาดย่อหรือหน้าต่างสไลด์ขนาดย่อที่ใช้ในการจัดการกับสไลด์ เช่น การย้าย ลบ และแทรกสไลด์ ส่วนประกอบที่ 6 แถบเลื่อน แถบเลื่อนมีหน้าที่ในการเลื่อนสไลด์หรือเลื่อนหน้าจอไปยังสไลด์ต่างๆ ส่วนประกอบที่ 7 พื้นที่สไลด์ พื้นที่สไลด์เป็นส่วนออกแบบของสไลด์หรือแสดงรายละเอียดต่างๆของสไลด์ ส่วนประกอบที่ 8 หมายเลขสไลด์ หมายเลขสไลด์จะแสดงจำนวนสไลด์ให้เราทราบว่าในสไลด์ของเรานี้มีทั้งหมดกี่สไลด์และเรากำลังทำงานอยู่ที่สไลด์ที่เท่าไหร่ ส่วนประกอบที่ 9 ภาษา ภาษาจะเป็นส่วนที่แสดงให้เราทราบว่าตอนนี้เรากำลังใช้งานภาษาอะไร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแถบแสดงสถานะของการใช้ภาษา ส่วนประกอบที่ 10 ปุ่มมุมมอง ปุ่มมุมมองเป็นปุ่มที่แสดงมุมมองต่างๆที่หลากหลายออกไป แต่โดยปกติแล้วเวลาที่เราทำงานในสไลด์เราจะเลือกใช้มุมมองปกติในการทำงาน และส่วนประกอบสุดท้ายค่ะ ส่วนประกอบที่ 11 ปุ่มย่อขยาย ปุ่มย่อขยายมีหน้าที่ย่อขยายหน้าจอของโปรแกรม เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนรู้ไปแล้วทั้ง 11 ส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม และต่อไปเราจะเริ่มเข้าสู่โปรแกรม PowerPoint พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าสู่โปรแกรมเพื่อลงมือปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนะคะ ก็มาเข้าสู่ช่วงของการลงมือปฏิบัติการใช้งานโปรแกรม PowerPoint เบื้องต้นกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เรานะคะเช็คที่เครื่องของตัวเองก่อนว่าตอนนี้เครื่องของนักเรียนมีโปรแกรม PowerPoint หรือเปล่า สัญลักษณ์ของโปรแกรม PowerPoint นะคะจะเป็นรูปตัว P สีแดงๆนะคะ บางเครื่องจะปรากฏอยู่หน้าเดสก์ท็อป แต่ถ้าเครื่องไหนไม่มีนะคะ ให้นักเรียนไปคลิกที่ Start นะคะ นักเรียนคลิกที่ Start แล้วเราจะเห็นโปรแกรม PowerPoint นะคะ เห็นไหมสัญลักษณ์รูปตัว P สีแดงๆ ของครูจะเป็นเวอร์ชัน 2016 นะคะ จากนั้นให้นักเรียนทุกคนทำการคลิกเข้าโปรแกรม นะคะคลิกเข้าโปรแกรม เมื่อเข้ามาโปรแกรมแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าต่างของธีมของโปรแกรมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ครูจะให้นักเรียนเลือกเป็นแบบงานนำเสนอเปล่า ตัวสีขาวๆตัวนี้นะคะ นักเรียนคลิกเลือกเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเลือก งานนำเสนอเปล่ามาแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย หน้าต่างโปรแกรมประกอบด้วย 11 ส่วนประกอบที่ครูพูดไปแล้วข้างต้นนะคะแต่เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในแต่ละเมนูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยตอนนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สไลด์นะคะฝั่งนี้เขาเรียกว่าสไลด์นะคะจะเห็นว่าสไลด์ของเราเนี่ยนะคะจะเป็นพื้นที่สีขาวดังนั้นนะคะจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนสีให้กับสไลด์ตัวนี้ได้นะมันมีชุดออกแบบนะคะสำเร็จให้นักเรียนมาเลือกที่ออกแบบ นะคะ เลือกที่ออกแบบ ทีนี้ให้เรา เลือกในแบบที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการแบบของการออกแบบสไลด์เนี่ยแบบไหนนะคะในที่นี้เดี๋ยวครูขอเลือกเป็นตัวนี้นะ เลือกมาแล้วนะคะ เมื่อเราเลือกมาแล้วนะคะนักเรียนสังเกตอีกหนึ่งอย่างค่ะนะคะอีกหนึ่งอย่างก็คือบล็อกข้อความนะคะที่อยู่บนหน้าสไลด์ของเรานะคะที่อยู่บนพื้นที่ทำงานของเราว่ามีทั้งหมด2บล็อกนะคะจะมีตรงที่เป็นคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องและคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องรองนะคะ ตรงนี้บล็อก2อันนี้นักเรียนสามารถจับแล้วเคลื่อนที่ได้นะเมื่อเราคลิกที่บล็อกนะคะจะขึ้นจุดสีขาวๆล้อมรอบกรอบนะคะนั่นหมายความว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้นะคะนักเรียนสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้เมื่อทำการคลิก นะเมื่อทำการคลิกสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้เลย ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา เริ่มต้น พิมพ์กันนะคะ ในชั่วโมงนี้เดี๋ยวครูให้จำลองเป็นการ ทำประวัติส่วนตัวของตัวเองเนาะนะคะให้นักเรียนพิมพ์ ว่าประวัติส่วนตัว ประวัติส่วนตัว นะคะ เมื่อเราพิมพ์ประวัติส่วนตัวเสร็จแล้วเราจะทำการปรับเปลี่ยนชนิดของฟอนต์จัดการเกี่ยวกับฟอนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นสี ชนิดตัวเอียงตัวหนานะคะให้นักเรียนไปที่ เมนูหน้าแรกค่ะ เมนูหน้าแรก เมื่อไปที่เมนูหน้าแรกแล้วนะนักเรียนจะเห็นนะคะว่าจะมีคำสั่งที่ไว้สำหรับเปลี่ยนชนิดตัว อักษรนะคะตอนนี้ให้เราคุมก่อนนะคะให้นักเรียนคุมก่อน คุมคำว่าประวัติส่วนตัวที่เราต้องการแก้ไขก่อนนะคะแล้วเรามาเลือก เปลี่ยนชนิดตัว อักษร เปลี่ยนแบบไหนก็ได้นะคะ ครูเป็นเลือกตัวนี้นะ แล้วมาเปลี่ยน ขนาดค่ะ เปลี่ยนขนาด นะ การเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะคะเราจะสามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ตัว A สองอันนี้นะคะ เห็นไหมคะถ้าครูคลิกมันก็จะเพิ่มขนาดแต่ถ้าคลิกตัวนี้ก็จะลดขนาดให้เรา นะคะอันนี้คือ การเพิ่มลดขนาดตัวหนังสือ นะคะ ต่อไป ถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนสีตัวหนังสือค่ะเราจะเปลี่ยนอย่างไรสีตัวหนังสือนักเรียนดูสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะมีตัว A และมี สีแดงๆขีดอยู่ข้างล่างนะคะอันนี้คือจะเป็นสีฟอนต์หรือสีตัวหนังสือที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะในที่นี้ ให้เราเลือกสีตามใจชอบได้เลย ส่วนครูเดี๋ยวเอาเป็นสี เป็นสีนี้แล้วกันนะคะ ได้แล้ว นะคะ เมื่อได้สีตัว อักษรเปลี่ยนชนิดอะไรเรียบร้อยตามใจที่นักเรียนชอบแล้วนะคะเราดูอีกนิดนึงนะคะสัญลักษณ์ตัว B ตัว B คือการทำให้ตัว หนังสือนะคะเป็นตัวหนา นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมคะตัวหนังสือจะเป็นตัวหนาขึ้น ตัว I แล้วเอียงๆนะคะเป็นทำหนังสือเป็นตัวเอียง ตัว U หากต้องการขีดเส้นนะคะ สมมุติว่าเรา ใช้ลักษณะฟอนต์เป็นแบบนี้นะคะนักเรียนก็คลิก จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสม กับพื้นที่ สไลด์ของเรานะคะ ว่าเราจะให้อยู่ตำแหน่งตรงไหน นะคะ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้กึ่งกลางและนะคะ ขั้นตอนต่อไปข้างล่างนะคะข้างล่างตรงนี้ให้นักเรียนพิมพ์เป็นชื่อตัวเองนะคะชื่อตัวเอง ชื่อ ขอเป็นชื่อครูเลยแล้วกันนะคะง่ายดี Enter นะคะเวลาขึ้นบรรทัดใหม่ให้กด Enter เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ใช้เครื่องมือเหมือนเดิมในการที่จะเปลี่ยนชนิดตัวหนังสือและเปลี่ยน ขนาดตัวหนังสือนะคะ ใช้เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนสีนะคะให้ดู สวยงามมากยิ่งขึ้นในชิ้นงานของเรา นะคะ เมื่อเรานะคะได้ตำแหน่งข้อความอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บางคนสมมุติว่าเราไม่อยากได้ตัวหนังสือที่เป็นแบบนี้นะคะแต่ต้องการตัวหนังสือที่ เป็นอักษรศิลป์นะคะเราจะไปที่เครื่องมือไหนนะคะ ให้เราไปที่แทรก นะคะนักเรียนคลิกที่ เมนูแทรกนะคะคลิก1ครั้งนะคะ แล้วมองแถบริบบอนนี้นะคะให้มองมาที่สัญลักษณ์ไอคอนตัว A เอียงเอียงสีน้ำเงินนะคะแล้วจะเขียนว่าอักษรศิลป์ อักษรศิลป์เมื่อนักเรียนคลิกลงมานะคะจะปรากฏอะไรบ้างอักษรศิลป์จะปรากฏสไตล์นะคะของตัวอักษรต่างๆนะคะหรือลักษณะของตัวอักษรที่มีความพิเศษมากขึ้นนะคะมีการตกแต่งตัวอักษรให้เรียบร้อยนะคะก็ให้นักเรียนเลือกนะคะมา1 1 1อย่างเนาะ เดี๋ยวครูเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันคลิก1อย่างนะคะคลิก1อย่างในนักเรียนสังเกตดูว่ามันจะมีบล็อก ข้อความขึ้นมาให้นักเรียนเพื่อที่ให้นักเรียนนั้นใส่ ข้อความลงไปนะคะสมมุติว่าอันนี้ครูจะเปลี่ยน ครูจะให้เป็นประวัติ ส่วนตัว แล้วเดี๋ยวเพิ่มขนาดนิดนึงนะคะไปที่เมนูหน้าแรกเหมือนเดิมนะคะก็ไปคลิกเพิ่มขนาดของตัวหนังสือ นะคะเห็นไหมคะเป็นไงคะสวยกว่าอันที่เราทำตอนแรกหรือเปล่านะคะก็ให้เราเปรียบเทียบดูว่า ในการเลือกใช้อักษรศิลป์หรือการที่เรา ใช้พิมพ์ข้อความแล้วตกแต่งธรรมดานั้นนะคะอันไหนมันจะ สวยงามหรือสะดวกกว่าเรากับเรานะคะสะดวกกว่ากันเนาะเดี๋ยวในที่นี้ครูจะใช้ตัวฝั่งนี้นะคะในการที่จะทำชิ้นงานชิ้นนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ครูขอลบทิ้งไป ครูทำการลบทิ้งไปนะคะ เห็นไหมครูก็จะได้งาน ชิ้นนี้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนดูว่างานของเราในความเป็นจริงเราจะไม่มีงานแค่1สไลด์นะคะในการที่จะทำงานส่งครูหรือทำงานนำเสนอต่างๆจะมีแค่1สไลด์ไม่ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสไลด์ เราจะต้องสร้างขึ้นมาอีกเวลาเพิ่มสไลด์เราจะเพิ่มอย่างไรนะคะนักเรียนเห็นไหมคะตรงนี้นะคะให้นักเรียนคลิกขวานะคะคลิกขวาตรงพื้นที่ด้านล่างตรงสีเทาๆตรงนี้ข้างล่างนักเรียนคลิกขวาค่ะนักเรียนคลิกขวาแล้วให้นักเรียนเลือกคำสั่งสไลด์ใหม่ค่ะ สไลด์ใหม่เห็นไหมคะก็จะเพิ่มมาอีก1สไลด์ให้นักเรียนนะคะที่จะใช้ในการทำงานหรือพิมพ์ข้อมูลต่างๆลงไปให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เรา อยากที่จะ ลบทำยังไง ปรากฏว่าเราเพิ่มมาแล้วมันเยอะเกินไปเราจะลบนะเราจะทำยังไงนะคะ ลบไม่ยากเลยค่ะนักเรียนคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ คลิกขวาแล้วเห็นคำว่าลบสไลด์ไหมคะนักเรียนคลิกขวานะคะคลิกขวาแล้วเลือกลบสไลด์สไลด์ที่นักเรียนทำการเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้นะคะก็จะหายไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวครูเพิ่มสไลด์ขึ้นมาใหม่ขอเพิ่มขึ้นมาใหม่นิดนึง นะคะ เพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วสมมุติว่าการทำสไลด์นักเรียนอยากจะปรับเปลี่ยนหรือเคลื่อนย้ายตำแหน่งของสไลด์นักเรียนจะทำอย่างไรนะคะอันนี้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนคลิกที่ตัวของสไลด์นะคะนักเรียนคลิกที่ตัวของสไลด์แล้วคลิกค้างนะคะคลิกซ้ายค้างแล้วลากขึ้นไป เห็นไหมคะสไลด์ก็จะทำการปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้เราทันที นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปแบบว่าลบแล้วทำใหม่ นะคะส่วนในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะขอ เรียนรู้นะให้เราเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้นะคะสำหรับการปฏิบัติค่ะ